วัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ไหนคะ
พี่ป้าจะบอกว่าคุณยายพี่ป้าจะบอกว่าต้องนั่งรถกระบะกระบะมาพี่ป้าจะบอกว่าพี่ป้าได้เสียงห้องห้องห้องอยู่ตลอดทางเลย
อ๋อหมาที่ไหนมันเห่าครับ
ใช่ หรือว่ามันติดอยู่ในล้อรถเรา
ไม่ใช่หรอก ถ้ามันติดในล้อมันตายแล้วโด
แต่นาสวยมากเลย
นะคะ ไปเดินไปหาไปหายายไป
เราไปดูค่ะอยากลองดูไหมคะใครจะหาทางดู
<laughs> นาที่แบบจุ๋มจิ๋มมากเลย หว่านข้าวแค่นี้สองแปลง เออ ตรงเนี้ยมีน้ำแต่ตรงนู้นน่ะไม่มีน้ำเลยแล้วเดี๋ยวข้าวมันจะงอกไหมอ่ะ น้องไหมสนุกไหมคะ เดินดีๆนะคะ ต้องระวังนะคะ <laughs> ทำอะไรกันอ่ะ มันสกปรกนะ ระวังมีปลิงไหม
ดูเราเอาไม้เขี่ยแล้วมันยังในนี้มันมีทรายด้วย
เราต้องเอาปลามาปล่อยเลี้ยงไว้นะ
อะไร
ถ้ามันมีต้องมีน้ำเยอะกว่านี้ เราจะเลี้ยงปลาในนาข้าวได้
เราต้องเอาหอยมาปล่อยด้วย หอยมา
หอยมันกัดกินต้นข้าวลูก อืม
หอยจากที่ว่างค่อยจริงๆเปื่อย
แดดดีมากเลยวันนี้
ร้อนมาก
<laughs>
น้องใหม่ทำอะไรอ่ะเจอลูกอะไรด้วยไหน
ไหนลูกอะไรครับ
เนี่ย
ไหน
โอ้
ลูกของต้นอะไรอ่ะ เขาเรียกต้นอะไรต้นเนี้ย
น้ำต้นสดหรือเปล่า
ฮะ ต้นอะไรนะน้องไหม
สด
ฮะ <laughs>
ต้นสดไปดูนาตรงนี้นะทุกคน
มันมีบ่อไหนบ่อน้ำของยายตรงไหน เนี่ยเหรอ ไหน
เดี๋ยวเราพาไป
ไม่เอากลัวตกบ่อไหนบ่อตรงไหน
นู่นนู่นตรงหน้า
อ๋อฝั่งนู้นอ๋อหญ้าขึ้นเยอะๆนะนะ บ่อลึกมากเลยนะ รู้เปล่าทุกคน
กี่เมตรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ห้าเมตรหรือเปล่าเออต้องไปขึ้นสูง
ค่อยๆเดินนะลูก ดูดู ดู
ไม่เอา
ดูทางไม่เป็นไรค่อยๆเดิน ไม่เป็นไรเราเดินแค่นี้พอลูก
นี่ไง
เออเดินตรงไปข้างล่างตรงนู้นว่ะนะ
นาที่มันไม่เกิด นี่คือนาที่มัน
<laughs> พอแล้วเรายืนตรงนี้แหละลูกไม่ต้องตามยายไปนะ
มันตายยังไง มันยังไม่ตายนะมันก็กินได้
ลมเย็นดีจังเลย
ลมลื่นมากเลย
ใช่ใช่ใช่ร่องยางตรงนี้สามารถปลูกข้าวได้ พี่อันดาไม่เอาลูกเดี๋ยวตก
ขอเดินไปด้วย
นู่นเหรอขุดบ่ออืม
แต่ มีอะไรที่มัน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 ไปยังไงอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปยายบอกว่าไม่ต้องตามยายไปนี่เราไปทางนี้ดีกว่าไปทางที่มันไปง่ายๆหรอกทางนู้นก็ได้ตรงนู้นอ่ะ
ก็อยากอ้อมไปฝั่งนั้นอ่ะ
เออได้เอาลองไปสิ เอาน้ำมาวางไว้ก่อนก็ได้ลูก
เอ้ยมาเอ้ย
เอ้ย ตกใจ
เอ้ย
ร้องเสียงดังเลยเอาน้ำมาให้มามี กลัวน้องหงายหลังตกลงไปในร่องนั้นนะ
มามาถ่ายคลิป
ลูกไส้คอยถือไปน้ำ ทำไมมาหาคุณแม่ไหมคะ
ไปฝั่งน้ำแต่ไม่มี
หนูต้องลงมาทางนี้ก่อนตรงนั้นมันทางชันต้องมาตรงนี้เออค่อยๆลงแล้วอ้อมไปทางโน้นลูกเออเออนั่นแหละ อืม มาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบาย ไปได้ไหมคะ เออไปแค่นั้นพอ แค่นั้นพอลูกตรงมันมีกิ่งไม้น่ะเห็นไหมน่ะ
เป็นดินนิ่มนะ แต่ยายไปนู่นก็ไปหายาย
เออไม่ต้องไปหายายหรอก เด็กไปลำบากมันมีกิ่งไม้เยอะลูก กลับมาทางนี้
ลำแหลมมากเลย
โอ้พี่เปิ้ลไปได้อ่ะเวลาเดินแล้วอย่าเบียดกันนะเหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวคนนึงตกลงไปต้องเดินทีละคนแถวเรียงหนึ่ง ไม่ใช่ไป ไปแล้วหรอคนนึงจะไปคนนึงจะกลับอย่างเงี้ยเบียดกันตกลงไปเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมี โอ้ยดินมันยุบอ่ะ <laughs> เพราะเราตัวหนักไง <laughs> อยากให้เจ้ามาหนวนพี่เขากลับมาแล้วมา ก็กลับมาทางนี้ดิ
จะวางไปทางนี้แล้วถ้าหนูก็จะกลับ
อ่ะไปสิ
จะมี
เขาลงข้างล่างนี่พี่จำเขาลงข้างล่างตรงนู้นอ้อมไปนู่น ลงไปข้างล่างตรงต้นหญ้าน่ะ มาทางนี้มาทางนี้นี่ลงมานี่ไง เอาลงมานี่นี่เอาลงมา ตรงตรงนู้น
มันเป็นหลุม
อ่ะเดินไปสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำ หยุดถ่ายแล้วนะ <laughs> ต้องดูแลน้องไหมไงเดี๋ยวน้องไหมจะตก ตกน้ำ เจนดารอน้องด้วยลูก